ผมไม่รู้ครับว่าเขาโดนกระจกบาดได้ยังไงแต่ว่าเขาโดนกระจกบาดแล้วเขาวิ่งมาหาผมก็บอกว่าผมอยู่กับตา แล้วบอกว่า กุญแจรถเขาพูดแค่นี้
เหรอ
และเขาเอากุญแจรถให้ผมแล้วผมก็เลยเอากุญแจรถมาแล้วผมก็ใส่รถเลย เสื้อผมยังไม่ได้ใส่เลยผมก็พามาเลย
จะพาไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็นั่งท้ายกระบะกับลูกชายสองคนผมเป็นคนขับ
ขอให้พาไปหาหมอ
ไม่ใช่ครับจะไปตรงนี้ครับ
ครับครับ
แค่นั้นเอง
เขาโดนบาดที่ไหน
มาตรงแขนด้านขวาครับแผลยังอยู่เลยครับด้านแขนด้านขวามีแค่นั้นครับ
เยอะไหม
ครับ
อ๋อจังหวะเราตีโค้งก็หล่นใช่ไหม
ก็คือผมค่อยๆไหลมาว่ามันไม่มีรถแล้วครับผมก็ไหลมาปุ๊บพอผมโค้งปุ๊บเขาหล่น
อืม
และหลานกระทืบรถพอหลานกระทืบรถปุ๊บผมก็ชิดซ้ายเลยพอชิดซ้ายปุ๊บผมก็ปลดเกียร์ว่างแล้วผมปลดเกียร์ว่างปุ๊บผมก็เหยียบเบรกปุ๊บแล้วผมก็เปิดประตูผมก็วิ่งมาเลยพอวิ่งมาเลยปุ๊บก็ตบตบตบเลย
อ๋อรถวิ่งมา
สองคันครับ